บันเทิงปากม้านะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวดีๆนะครับมาเอาใจคุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังมีปัญหาอยู่นะครับว่าเอ๊ะทำไมคลอดลูกแล้วน้ำนมน้อยหรือว่าอาจจะไม่มีคุณภาพนะวันนี้เรามาเจอกับคุณแม่ที่มีประสบการณ์ดีกว่านะฮะ <S <S เริ่มได้ยินเสียงกันแล้วขอต้อนรับเลยนะฮะค<อ>ุณแม่กิ่งครับคุณทีนานัดรังสีจันนะครับแล้วก็คุณแม่มิ้มครับสกุลเกตเกตสาคอครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่โอ้โห เอนยอะในคนนี้คนโตของลูกใครเนี่ยเนี่ยโอ้สวัสดีทา้งนูนสิลูกแม่มินเลยนี่จะไปบอกว่าไม่มีลูกนี่ก็จะยอมเชื่อเลยทีเดียวขอคุณค่ะทํำยังไงอะไรมันถึงได้สามารถอยู่ได้ถึงขนาดนี้ท้องแรกเนี่ยเรามีการแบบหลังจากคลอดแล้วมีอยู่ไฟไหมบอกตรงๆว่าไม่มีเวลาค่ะ ผมเลี้ยงลูกเองไม่มีหิวไฟเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอนั่นรายหนึ่งแล้วมีลูกไปสองนี่มีไหมสองค่ะนี่ก็สองเหมือนกันเดี๋ยวไม่หูมคนโตอยู่เท่าไหร่แล้วฮะคันโตแปดขวบแล้วค่ะขอโทษนะทำไมมันผอมบางแบบนี้ไม่อยู่ไฟเหมือนกันกิงก็ไม่ได้อยู่ตั้งแต่สองตั้งแต่แทําไมคิดว่าการไม่อยู่ไฟแล้วมันจะช่วยเราแบบว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเราไม่อยากอยู่คือมันไม่มีเวลาบางทีเรามัวแต่ห่วงลูกสนใจแต่เรื่องพํานมค่ะก็เลยไม่ดูแลตัวเองอะไรมากมายเลย แล้วนี่มันกลับเข้าอู่ได้เป็นอย่างดีเหรอนะกลับได้ได้ดีได้ไวแล้วก็รูปร่างนะคือเรียกว่าภายนอกเนี่ยค่ะที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะก็กลับมาเหมือนเดิมไวขึ้นหนึ่งไวขึ้นบอกเคล็ดลับมาเลยทีเดียวว่าทําอย่างไรเนี่ยมันถึงสามารถที่จะกลับเข้ามาเป็นในสภาพเดิมได้ทั้งระบบภายในแล้วก็ภายนอกเราค้อเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นสมุนไพรดีต่อลูกเพราะเราต้องให้น้ำนมอยู่แล้วก็เสิร์ชสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์แทนการอยู่ไฟตอนแรกก็เอะใจเฮ้ยมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ เราก็ดูรีวิวไปเรื่อยๆจนเขามีการส่งแลบมีคุณภาพมันมันโอเคเลยอะคะ <S 1> <S 1> อ่ะเสร็จแล้วทีนี้ก็เลย ตัดสินใจสั่งมาทานตั้งแต่น้องเดือนเดือนคือเรามั่นใจนี่ไม่ได้จากคนอื่นมั่นใจจากการที่เราเซิร์ชจากข้อมูลแล้วก็มีข้อมูลมีข้อมูลเราเราเก็บข้อมูลตั้งแต่เราใกล้คลอดแล้วไม่เกินไม่เกินหนึ่งกล่องมั้งคะน้ำข้าวปลาค่ะมันขับได้ค่อนข้างดีหน้าท้องแบนราบแบบแล้วไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเลยแล้วน้ำนมค่อนข้างเยอะที่เห็นชัดอีกก็คือว่าแผแห้งเร็วมากผ่าข้อทั้งสองคนค่ะก็เลยมันค้อเปรียบเทียบได้ชัดเจนเลยเป็นเหมือนกันไหม ก็ของกิงก็อย่างที่ว่าตอนแรกก็ไม่ได้อะไรอะค่ะแต่พอคนที่2อ,อายุมันก็เพิ่ม,ม,มน้าหนักมันก็เพิ่ม,มแล้วก็กลัวมันจะไม่ลงเราอะเป็นครอบครัวที่ทำเกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้ว เราเราก็เลยจะมีความรู้เรื่องแพทย์แผนไทยค่ะกิ่งก็เลยได้ตัวสมุนไพรเนี่ยมาทานตัวนี้ก็พัฒนาปรับปรุงสูตรมาค่ะเมื่อก่อนมันจะเป็นยาน้ำใช่ไหมพี่ม้าที่มีแอลกอฮอล์แล้วเหล็นอบอนทิ้งยาใช่ใช่ตอนแรกอะค่ะที่กิ่งกินอะตอนลูกคนแรกอะกินไม่ได้ทำไมอะฮะ มันเยอ๋อมันเป็นแล้วมันเมาไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาแล้วแต่พอคนที่สองเนี่ยเขาทํามาใหม่ระบบการผลิตอะไรเงี้ยเขาก็ดีขึ้นมาตรฐานเป็นเหมือนแบบใหม่ขึ้นเราก็เลยโอเคเราทานตัวนี้เราก็มันก็ช่วยเรื่องร่างกายกลับอันนี้มันเป็นแคปซูลแล้วเหรอ อ๋อยีก็ทานได้ง่ายานง่ายเดี๋ยวมันทํามาจากอะไรส่วนใหญ่เลยจะเป็นสมุนไพรที่มีธิร้อนค่ะก็มีพริกไทยดํามีสมเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีสมุนไพรตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของบำรุงน้ํานมคุณแม่โดยตรงก็คือเรียกว่าน้านมราชสีใช่ค่ะกินแล้วนมเยอะคือพอเรากินแล้วร้อนใช่ไหมคะร่างกายเราผลิตน้ํานมความอบอุ่นมาพวกน้าในพวกท้องมีอยู่ไปอียค่ะมันดีขึ้นน้ําหนักมันก็ลงตามธรรมชาติโอ้โหมันเบิร์นหมดเลยเนาะใช่ค่ะเลิศมากเลย ยิ่งกว่าการออกกําลังกายองแล้วจะติดต่ออะไรยังไงได้ ที่ไหนออก็กนถ้าเกิดว่ามีแม่มแม,ม่สนใจนะคะก็เราก็จะมีขายตามร้านขายยาด้ค่ะร้านขายยาทั่วไปเนาะแล้วก็มีในเว็บไซต์ค,ค่ะเว็บไซต์ m a r k e t h a r b a l i f e com นะคะเซิร์ช g o เ g l e ลเลยค่ะว่าสมุนไพรพริมอย่างเงี้ยค่ะพริม p r i m ก็ได้ค่ะหรือถ้าหากว่าอยากปรึกษานะคะแม่ๆมจะมีความกังวลกันมากสามารถปรึกษาได้ที่ไลน์แอดนะคะแอด p r i m ค่ะแอดพริมนะคะเราจะมีทีมคุณหมอแพทย์แผนไทยคอยให้คำแนะนำเป็นคุณ ล้วนๆเลยค่ะ,คะตอบ24ชั่วโมง l i น์แอดนี้ได้ทั้งวันค่ะอืมแล้วก็เวลารับประทานที่เราทำยังไงอ่ะต้องทานวันลักยังไงทานแคปซูลส <2 S 2> แคปซูลเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งโอ,<ค>โอเคตัวช่วยที่ดี <มา S 1> ใ,ในการที่จะทำให้เราเนี่ยนะมีร่างกายที่กลับเข้ามาสู่ในสภาพเดิมได้เร็วขึ้นแล้วก็รีบจัดก,การเลย โทรไปที่ไหนได้บ้างถ้าเกิดว่าสนใจนะคะเบอร์โทรก็มี029078008นะคะโอเคอ่ะปรากฏไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะหรือว่าเข้าไปในเว็บดูได้เลยนะคะ P R I M ริบัดการกันเลยนะคะับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบพระคุณคุณแม่ที่สาวมากคุณดีมากๆด้วยใช่ใช่